สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ เช้าวันอาทิตย์นี้ผมชวนมาจิบกาแฟครับ จิบกาแฟดอยผาหมีนี่ผมต่อสายตรงไปที่ดอยผาหมีที่เชียงรายเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าคนที่เป็นเจ้าของกาแฟดอยผาหมีเนี่ยคือคุณแมวครับ ผมเลยต่อสายคุยกับคุณแมวเล่าให้เราฟังว่าเอ๊ะดอยผาหมีนี่คืออะไรเป็นชาวเขาเผ่า เขาเผ่าไหนและกาแฟดอยผาหมีนี่มันมีที่มาที่ไปอย่างไร สวัสดีครับคุณแมวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
นั่งอยู่ที่บนดอยผาหมีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนั่งอยู่ที่บนดอยผาหมีที่ร้านกาแฟดอยผาหมีเลยค่ะ
เออครับ อยู่ในจังหวัดเชียงรายนี่นะครับ
ใช่ค่ะติดกับถ้ำหลวงเลยค่ะ
อยู่ใกล้กับถ้ำหลวง
อยู่เสาค่ะ
อยู่ใกล้กับถ้ำหลวง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เกิดเรื่องถ้ำหลวงนี่ดอยผาหมีก็มีชื่อมีเสียงพอสมควรทีเดียวแหละครับ ดอยผาหมีนี่กาแฟดอยผาหมีตอนนี้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมไปไหนมาไหนมีคนพูดถึงกาแฟดอยผาหมีนะครับ ทุกวันนี้กาแฟดอยผาหมีขายที่ไหนอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ
และเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะกาแฟดอยผาหมีคือตอนนี้อยู่แค่สาขาเดียว
ครับ
นั่นก็คือที่บนดอยบ้านผาหมีนะคะตอนนี้มีสาขาเดียวเท่านั้น
ครับ
แล้วก็กาแฟเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคดีอย่างนี้ค่ะ
ครับ
คือจริงๆถ้าพูดถึงกาแฟดอยผาหมีกาแฟดอยผาหมีเป็นน้องใหม่เลย
น้องใหม่มาก
ยังเกิดขึ้นยังไม่ถึง5 ปีเลยค่ะ
ครับอ่าฮะ
แล้วแบบคือตอนนั้นเนี่ยแค่ดอยผาหมีเนี่ยผลิตกาแฟออกมาเนี่ยเกือบ50 ปีแล้ว
อ๋อ
นะคะเกือบ50
ครับ
ปีแล้วตั้งแต่ตอนที่ ในหลวงมาเนี่ยเมื่อพ.ศ. 2513รัชกาลที่ 9นะคะแล้วก็ส่งพันธุ์เมล็ดกาแฟเป็นโรบัสต้ามาให้ก่อน
ครับ ครับ
พอโรบัสต้ามาให้เนี่ยค่ะก็หลังจากนั้นค่อยมาเปลี่ยนเป็นอาราบิก้า
อืม
ตอนนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าหมดเลย
อาราบิก้า
แล้วพอ ปลูกกาแฟมา50เกือบ50 ปีเนี่ยค่ะแต่ว่ายังไม่มีแบรนด์กาแฟดอยผาหมีขึ้นมาคือตอนนั้นน่ะ
อืม ครับ
หนูก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ครับ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เพื่อนก็ชวนก็บอกว่าทำไมอยู่เฉยๆเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอยู่เฉยๆทำไมไม่ทำอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
หนูก็เลยไปเขาก็ชวนตั้งหลายอาทิตย์นะคะตอนนั้นหนูไม่มีความสนใจในเรื่องกาแฟเลย
ครับ
ทั้งที่แบบตอนนั้นก็บูมพอสมควรแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็ สุดท้ายเพื่อนก็ชวนหลายครั้งก็ไปแล้วก็ไปอยู่ในร้านกาแฟเนี่ยค่ะก็ไปล้างแก้วไปล้างชามของเขาแล้วก็ไปดูวิธีการทำของเขา
ครับ
หนูก็จะติดใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ ทำไมเรามีกาแฟ
เออ
พ่อแม่เราปลูกกาแฟ
ครับ
ตั้งนานแล้วด้วย
ครับ
แล้วทำไมคนอื่นเขาทำแบรนด์เป็นกาแฟของตัวเองได้
อืม ครับ
แล้วทำไมเราทำไม่ได้ล่ะ
อ่า
อันนี้คือคำถามแรกที่เกิดขึ้นกับหนู
คุณแมวนี่เป็นในหมู่บ้านนี่เป็นชาวอาขาใช่ไหมครับ เป็นชาวเขาอาเผ่าอาขาใช่ไหมครับอืมชาวเผ่า
ใช่ค่ะใช่ เป็นค่ะ
อาขาตอนนี้มีสักเท่าไหร่ครับในจังหวัดเชียงรายหรือว่าในทางภาคเหนือของเรา
ภาคเหนือนี่ รวมทั้งหมดตอนนี้นะคะคือทั้งประเทศเลยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าคน
60,000กว่าคนนะครับ60,000 กว่า
ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าในจังหวัดเชียงรายทั้งหมดเนี่ยอาข่าค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
จังหวัดเชียงรายเนี่ยจะเยอะที่สุดค่ะ
อืม ครับครับ ทีนี้พ่อแม่ขอปู่ย่าตายายของคุณแมวเนี่ยก็คือชาวอาขานี่แหละนะครับแล้วก็ปลูกกาแฟมาผมจำได้ว่า
ใช่ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์ทรงเสด็จไปทางเชียงรายบ่อยท่านเสด็จเชียงรายบ่อยแล้วก็ชักชวนให้ชาวเขาเนี่ยเลิกปลูกฝิ่นมาปลูกกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
ครับ
เพราะว่าในเมื่อก่อนที่หมู่บ้านผาหมีเนี่ยเป็นแหล่งปลูกเลยแหล่งปลูกฝิ่นเป็นชั้นดีเลยค่ะเพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็อยู่ในภูเขาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็สมัยก่อนตรงที่ปลูกเนี่ยนะคะคุณลุงคุณอา คุณ ปู่ที่เสียไปแล้วก็เล่าให้ฟังว่าคือมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
คือเขาไม่ถือว่าเป็นยาเสพติด
ครับ
แล้วก็ปลูก
ครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าผลที่เขาได้รับคืออะไร
ครับอืมครับ
สมมตินะคะแต่ตอนนี้ก็ พอในหลวงมาส่งเสริมในเรื่องของเกษตรนะคะก็เปลี่ยนทั้งหมดเป็นผลไม้ทดแทนทุกอย่างเลยค่ะไม่มีผลที่ดี
ครับ ครับฉะนั้นดอยผาหมีครั้งหนึ่งนะครับเป็นที่ปลูกฝิ่นกันเยอะเลยครับและด้วยบารมี
ค่ะ
ของในหลวงรัชกาลที่9นั่นแหละพอท่านเสด็จท่านก็ลงพื้นที่แล้วได้พูดคุยกับผู้นำแล้วก็ชาวบ้านชาวเขาที่นั่น ก็ทำให้เปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาปลูกกาแฟ และทำให้วิถีชีวิตของ ชาวเขาเผ่าอาขาก็ดีขึ้นตามลำดับครับ ครับ
เสียงหายค่ะเสียงหาย
จ้าครับโอเคกลับมาแล้วครับเอาล่ะคุณแมวก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะตัวเองไปอยู่กรุงเทพทำไมในเมื่อในบ้านตัวเองก็ปลูกกาแฟและกาแฟก็เริ่มเป็นที่ยอมรับคนก็ดื่มกาแฟมากขึ้นก็เลยตัดสินใจยังไงครับกลับมาที่บ้านที่ดอยผาหมีนี้
ค่ะ คือหลังจากที่เรามีความคิดแบบนี้ค่ะก็เลยมา แบบคิดว่าเฮ้ยเรามาพัฒนาหมู่บ้านตัวเองดีกว่า
ครับ
ที่มันมีกาแฟเป็นแหล่งกาแฟอยู่แล้วเราก็ทำแบรนด์กาแฟออกมา
ครับ
เพื่อให้ ทุกคนที่เรา ศึกษาแล้วก็ให้คนในพื้นที่หรือว่าคนในประเทศได้รู้จักกาแฟเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่กาแฟเราก็ดีอยู่แต่ว่ายังไม่มีใครที่แบบออกไปจุดประกายหรือว่ายังไม่มีใครสนใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะตอนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็เลยกลับมาแบบตั้งใจมากเลยค่ะคือเราวางแผนตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพเลย
ครับ ครับ
ถึงขั้นตอนที่จะทำแต่ละอย่างว่าเราจะต้องวางแผนยังไง
ครับ
เราจะต้องรวมกลุ่มยังไงเพื่อจะให้สมาชิกในชุมชนได้รับเรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาในเรื่องกาแฟไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอืมครับแต่ทั้งที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องกาแฟเลยใช่ไหมคุณแมวไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะ
ครับแล้วก็มา
ก็อาศัยอย่างที่บอกค่ะอาศัยจากร้านที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็
คิดยังไง ครับ
เข้าไปนั้นแล้วก็ หาหนังสืออ่านเอาอะค่ะว่าไอ้กาแฟเปิดร้านต้องทำแบบไหน
ครับ
แล้วกาแฟมีแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนรู้จาก หนังสือแล้วก็จากประสบการณ์แล้วก็อาศัยถามเขา
ครับ
จากคนที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับคุณแมวลองเอาไมโครโฟนห่างจากปากนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าเพราะว่าเสียงมันจะแตกลองห่างนิดหนึ่งอ่ะ
เห็นไหมคะใช่ไหมคะ
ลองวางห่างไปนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เดี๋ยว
ครับ ครับ
ก็ขึ้นอะไรตรงไหนบ้าง
เกิดอะไรขึ้นครับโอเคห่างมานิดหนึ่งห่างจากปากนิดหนึ่งครับโอเคได้ครับได้ครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะก็เลยจะมาคิด
ตอนนี้มีคนมาเที่ยวเยอะเลยค่ะท่าน
ดูข้างหลังดู
คุณอา
<laughs> ดูข้างหลัง
<laughs> ลูกค้าลูกค้าค่ะ
มี ลูกค้ากับ
ลูกค้ามาเที่ยวตั้งแต่เช้าเลย
ลูกค้ากาแฟดอยผาหมีนะครับมาร่วมกันไลฟ์ขณะนี้นะครับเอาล่ะครับก็
ใช่ค่ะ มาเยอะมาเยอะ
วันนี้มาเยอะด้วยช่วงละโอเคเล่าต่อครับว่าพอตั้งใจว่าจะต้องทำกาแฟให้ได้เนี่ยเราเรียนรู้จากอะไรจากใครครับแล้วเงินมาจากไหนเงินลงทุนมาจากไหนครับ
ตอนแรกเนี่ยค่ะก็คือเงินทุนที่เราเก็บมาเอง
ครับ
จากที่เคยทำงานแบบไม่เท่าไหร่แล้วก็เราก็ค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดก็คือใช้ทุนตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ใช้ทุนตัวเองทั้งหมดเลยครับ
แล้วก็ คือเราเริ่มต้นจากเล็กมากเริ่มต้นจากการกู้เงินของหมู่บ้านด้วยค่ะ
ครับอ๋อ อ่าครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับพูดต่อเลยครับ
ค่ะ เริ่มต้นจากการกู้เงินของหมู่บ้านด้วยของชุมชนด้วยค่ะ
ครับ เงินกู้ด้วย
ก็ซื้อเครื่องกาแฟก็ผ่อนเอา
<laughs> อ่าอ่า
ซื้อเครื่องกาแฟก็ต้องขอแบบมือสองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าสักอืม
มือสองก็เครื่องกาแฟไม่แพงมากหนูก็แบบอยากได้ที่มันมีพอทำออกมาแล้วรสชาติดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องไปขอมือสองที่เรารู้จักอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็ค่อยๆโตค่อยๆขยับขึ้นมา
ครับ ครับ ครับอืมครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเราคุยไปเรื่อยๆครับ ที่ดอยผาหมีเนี่ยร้านกาแฟร้านนี้ของคุณแมวนี่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับใครไปเที่ยวเชียงรายไปเที่ยวถ้ำหลวงก็ต้องขึ้นมาที่กินกาแฟที่นี่แหละครับตอนนั้นก็ต้องดิ้นรนต่อสู้พอสมควรครับครับ
ใช่
ครับ
ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงของรอยต่อแล้วก็ช่วงของการพัฒนาในชุมชนด้วยค่ะคุณอา
ครับ
คือเราบวกกับการท่องเที่ยวในชุมชนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูทำอยู่
ครับ ครับ ครับอืม ครับบนดอยผาหมีนี่
ก็เลยต้องมีการจัดระบบในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างมาก
ใช่ครับ
หรือว่า ตอนนี้ชอบมากเลยค่ะก็คือ
ครับ
คนรู้จักกันทั่วประเทศ
อ่า
แล้วก็เวลาเขามาที่มาเชียงรายอะค่ะ
ครับ
เขาก็ต้องมาที่สถานีเหมือนกัน
ครับ
คือมาที่สถานีมานั่งจิบกาแฟ
อ่า
ร้อนๆแล้วก็เห็นบรรยากาศดีแล้วก็มีทะเลหมอกตอนนี้ก็ทะเลหมอกขึ้นแล้วนะคะ
ทะเลหมอกมาแล้วนะครับที่ดอยผาหมีนะครับอ่าอืม
อากาศเย็นละ ใช่ช่วงเช้าใช่อากาศดีมากตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
ครับครับอ่าครับก็กว่าที่เราจะมีคนรู้จักกาแฟดอยผาหมีใช้เวลานานเท่าไหร่5 ปีเหรอ
อันนี้ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วกาแฟผาหมีเพิ่งจะมารู้จักตอนที่เราเข้ามาย้ายอยู่ที่ชุมชนค่ะ
ครับ
ตอนที่เปิดครั้งแรกที่โลตัสที่ไป แล้วก็หนูไม่ได้อยู่ที่นั่นละตอนนี้ก็คือตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จัก
ครับ
แล้วก็ขาดทุนไปหมดเลย
ครับ
แล้วพอกลับมาอยู่ในชุมชนตอนแรกหนูทำแค่กระต๊อบเล็กๆเองค่ะคุณอาขา
ครับ
ร้านกาแฟเนี่ยกระต๊อบที่พ่อทำให้ด้วยนะคะ
อ่าฮะ
แม่เราจะไปเหยียบก็โคลงเคลงโคลงเคลงกาแฟนี่
อ่าฮะ
ไม่ได้เลยวางไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วหลังจากที่หนูก็โพสต์ในเฟซด้วยในอร่อยแอนแม่สายครั้งแรกเลย
ครับใช้ Facebook นี่แหละนะอ่าฮะครับ
นะคะ แล้วก็ ใช่แล้วมีเทศบาลขึ้น
อืม
มาแอบถ่ายรูปหนูตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ร้านกระต๊อบเล็กๆนั่นนะคะ
อ่าครับ
ก็พอโพสต์ในเฟซไปแล้วเห็นบรรยากาศเลยนะคะสมัยนี้อย่างที่บอกว่าบรรยากาศสำคัญมากแล้วก็อากาศดีด้วยพอเขาได้มาสัมผัสจริงก็เขาก็ชอบ
อืม ครับ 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 ครับมีอินเทอร์เน็ตก็มีปัญหาเล็กน้อยครับ เพราะว่าอยู่ดอยผาหมีนี่ก็ ห่างจากเชียงรายตัวเมืองเชียงรายประมาณชั่วโมงเศษๆครับอยู่ติดกับถ้ำหลวงนี่แหละครับอยู่ข้างหลังถ้ำหลวง ผมแวะไปเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ขึ้นไปจิบกาแฟทานอาหารที่นั่นเขาก็ทำอาหารลักษณะที่ ออร์แกนิก
ก็มีส่วน
ครับครับ
ทำให้บริษัทหนูแบบว่า รู้จักมากขึ้นแล้วก็
อืม
สื่อของสื่อเนี่ยช่วยได้เยอะมากค่ะ
ครับครับครับ ครับใครที่ฟังอยู่และเคยไปดอยผาหมีลองเขียนเข้ามาดูนะครับว่าได้เคยกินกาแฟ ของดอยผาหมีอย่างไรบ้างและก็มีคำแนะนำอะไรอย่างไรให้กับคุณแมวในการทำช่วงหลังช่วงนี้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะนะครับคุณแมว
ขึ้นไปเยอะขึ้นไปเยอะค่ะตอนนี้คือ ชุมชนต้อง ตั้งรับแล้วว่าซีซั่นที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ว่าเราจะต้องมีการจัดระบบยังไงเพราะว่า
อืม
ตอนนี้มีทางเทศบาลเข้ามาดูแลด้วยในการเรื่องจอดรถจอดลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ครับ
ปีนี้ยิ่งบวกกับถ้ำหลวงอะค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เยอะมากแน่ๆเลยเยอะเยอะปกติ
เออเยอะมากแล้ว
หลายๆปีก็เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ปีนี้ต้องเยอะมาก
ใช่ อ่าครับอ่า
ก็เลยทางเทศบาลเขาก็เข้ามาช่วยทางอำเภอเขาก็มาช่วยดูแลในเรื่องของการจราจรด้วย
ครับครับที่นั่นมีโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมครับบนดอยผา
มีโฮมสเตย์ด้วยค่ะโฮมสเตย์
มีอ่า มีกี่ห้องครับโฮมสเตย์สำหรับกี่ห้องได้
ตอนนี้ โฮมสเตย์มีแค่สามที่นะคะสามแห่ง
อ่า ครับ
เราสามารถพักอาศัยได้อยู่ที่ประมาณ 50 คนเท่านั้นแต่ว่ามีลานกางเต็นท์อยู่ที่อาศัย
50
พักได้อยู่ที่ประมาณ200 คนได้ค่ะเพราะว่า
อ่า กางเต็นท์นะครับ
กางเต็นท์ได้ประมาณที่
อ๋อมีลานให้กางเต็นท์
50 หลังได้ค่ะ
แต่ว่าห้องจริงๆโฮมสเตย์เนี่ย
เป็นพื้นที่ของชุมชนค่ะที่กางเต็นท์
อ๋อ ครับความจริงก็น่าสนุกนะอากาศดีๆอย่างนี้กางเต็นท์ก็น่าจะเป็นวิธีการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะครับดอยผาหมีนี่มีทะเลหมอกมีกาแฟ มีอาหารธรรมชาติ แล้วก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ ใกล้ชิดกับธรรมชาติขึ้นไปบนเขานี่ใครชอบออกกำลังกายผมเดินมาแล้วครับเดินขึ้นเขานี่สนุกมากเลยครับ <laughs> ใช่ไหมคุณแมวการ trekking เนี่ยนะมีใครมา trek ไหมมีใครมาเดินเดินเขาเดินป่าไหม
เยอะเยอะค่ะก็มีเดินเขาพิชิตยอดเขานางนอนก็มี
Powering on.
แล้วทุกวันนี้มีนักปั่นจักรยานเนี่ยทุกวันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ผาหมี ลงขึ้นไปถึงดอยช้างมูบลงมาแล้วบางคนก็ไปถึง
ครับ
ที่ดอยตุง แล้วก็ลงมา
ครับ
คือนักปั่นจักรยานมีทุกวัน
นักปั่นจักรยานใช่โอ้ท้าทายมากถ้าปั่นจักรยานขึ้นเขานี่สนุกมากจริงๆครับ
แล้วก็มี
<laughs> ครับครับครับเสียดายว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อย
สนุกด้วยค่ะใครอยากผอมอยากได้แบบ
ใช่
สุขภาพนี่ต้องปั่นเลยค่ะ
ปั่นโอ้ยปั่น
ที่นี่
อืม
เขียวสวยด้วยอากาศดีด้วย
ใช่ใช่ใช่เสียดายว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันไหนที่อินเทอร์เน็ตดีกว่านี้จะได้คุยให้ สนุกสนานให้เล่าให้ฟังเพราะว่าดอยผาหมีนี่สวยแล้วก็มีตำนานมีเรื่องเล่าต่างๆนานาที่เป็น story ที่สนุกสนานมากครับแต่ฉะนั้นวันหน้าถ้าจัดอินเทอร์เน็ตได้ชัดกว่านี้นะครับ
ค่ะ พอดีอยู่ช่วงนี้อยู่ ภูเขาแล้วก็อินเทอร์เน็ต
ใช่ใช่อินเทอร์เน็ตบนเขานี่จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณคุณแมวสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณแมวนะครับ สวัสดีครับ